ตัวใหญ่ๆเลย ตุกปุกเลยนะครับผมนี่ครับ แข้งใหญ่ขาใหญ่ครับนี่ครับ ครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ EP นี้ ไม่ได้ไปต่อนกป่าสูงนะครับผมซึ่งเจ้าฮาร์ดกลับบ้านที่ต่างจังหวัดครับผม ผมหยุดก็เลยมาต่อนกโซนชายทะเลคนเดียวครับผม ซึ่ง เดี๋ยวให้ดูหมายนะครับผม นี่ครับ ซึ่งหมายบริเวณนี้นะครับผมมีนกตัวหมายคารม โคตรจัดครับผมบอกเลย ซึ่งมากับครั้งที่แล้วกับเจ้าฮาร์ดนี่เป็นปีกว่าแล้วครับ มีนกคารมจัดอยู่ด้านนู้นครับผม จัดมากครับผมเรียกคำคูคำเรียกขัดเรียกหนุนแบบคารมดีมากครับผม แต่มาครั้งที่แล้วเนี่ยมาใส่กับเจ้าฮาร์ดบริเวณเนี่ยเขาไม่บินมานะครับ เขาไม่ตามมาก็เลยไม่ได้ตัวไปมาตามอยู่แค่ครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับผมเพราะว่าตรงนั้นเป็นบ้านคนแล้วมีหมาเลยไม่กล้าเข้าไปครับ ก็เลย ไปต่อนกป่าสูงก็เลยไม่ได้มาตามตัวหมายครับผมนกตัวนี้ ซึ่งวันนี้หยุดก็เลยมาช่วงเช้าๆนะครับผม มาปุ๊บได้ยินเสียงขันเนี่ยครับขันอยู่นะบริเวณที่เขาเคยอยู่เลยครับเนี่ยบ้านคนนั้นเลย ขันแล้วก็เปิดขาลมไม่ได้ยินแล้วครับซึ่งไม่ได้มาเป็นปีกว่าครับซึ่งคิดว่านี่นกน่าจะหายไปแล้วแต่ยังอยู่ครับนกตัวนี้ยังอยู่ โอ้โห นี่ครับบริเวณโดยรอบ เดี๋ยวเอาเจ้าสองใส่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับผมที่เคยใส่ครั้งที่แล้ว เพราะว่าถ้าใส่ไกลเนี่ย นกอาจจะไม่ตามมาครับ นี่ครับบริเวณ ซึ่งถ้าได้ตัวนี่ถือว่าสุดยอดครับนกตัวนี้ครับเป็นนกที่คารมแบบโอ้โคตรจัดครับผม สุดๆครับ โอ้โหไม่คิดว่านกจะยังตัวนี้จะยังอยู่นะครับเนี่ยมาห่างนานมากแล้ว คิดว่าน่าจะมีคนมาต่อแล้วแต่สุดท้าย ยังอยู่ครับได้ยินเสียงนะครับผม เช้าเช้าครับ เดี๋ยวเอาเจ้าสองใส่ขึ้นดู ไม่ได้มานานแล้ว ไม่รู้ว่า นกป่านี่จะสู้นกต่อหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นนกรู้หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นด้วยกันครับผม ของดีครับหมายนี้ บอกเลยคารมโคตรจัดครับ ติดตามกันครับผม สองทำได้ครับผม นกป่าตัวไม้ครับ ตามมาเป็นปีแล้วครับ มาครั้งที่แล้วประมาณปีกว่า เก็บไม่ได้ครับผม นกตัวนี้คารมโคตรจัดเลยครับผม เรียกคำคู่คำ เรียกขัดเรียกหนุน โอ้โหสุดยอดเลยครับ แม่ ซึ่ง หมายบริเวณชายทะเลนี่นะครับผมเคยมากับเจ้าฮาร์ดแล้ว มีนก คารมครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ คารมโคตรดีเลย แต่ตอนนั้น เอามาใส่ด้านนี้ครับ มาใส่ด้านนี้แล้ว มันไม่ตามมาครับผม อยู่แต่ด้านนี้ ผ่านมาเป็นปี ช่วงปีใหม่ครับก็เลย ลองมาซ้ำดูว่ายังนกป่ายังอยู่หรือเปล่า มาทีแรกขันอยู่ตรงนู้นนะครับผม แล้วพอจะสองขันขึ้นเนี่ย มาเกาะสายไฟด้านนี้ครับ แล้วมอไซค์ขับผ่านมาเขาก็เลยบินมาอย่างนี้ เลยสองก็ขันเรียกขันโต้ แล้วก็บินเข้ารวมต้น โอ้โหสักพักกระโดดเลย ตัวนี้เก็บยาวๆครับนกตัวนี้ บอกเลยสุดยอดเลย ตัวนี้ โอ้ยตัวหมายครับผม นี่ครับ เก็บมาจนได้ครับผมขาลงโคตรจัดครับผม เดี๋ยวลงมาดูหน้าตากันครับผม เอาทอง เอา อืม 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 และแล้วไอ้สองก็เก็บนกตัวหมายมาจนได้ครับผม นกคารมโคตรจัดครับผมเรียกคำคูคำบ่อยมากแล้วก็ เรียกปุ๊บเรียกขัดเรียกหนุน สลับกันนี่โอ้โหถี่ยิบครับผมเป็นนกตัวหมายนะครับผม เดี๋ยวมาดูหน้าตากันใกล้ๆครับผม นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ตัวใหญ่ๆเลย ตุกปุ๊กเลยนะครับผมนี่ครับ แข้งใหญ่ขาใหญ่ครับนี่ครับ ของดีครับผมบอกเลยคารมแบบโคตรดีครับตัวนี้ นี่ครับ ซึ่งนกตัวนี้เป็นนกตัวหมายที่เคยมากับเจ้าฮาร์ดนะครับผม แล้วยังตามเก็บไม่ได้ครับ ห่างระยะห่างเป็นปีครับ ไปเล่น สายป่าสูงเป็นปีครับผมก็เลยไม่ได้มาตาม วันนี้ปีใหม่ครับผมก็เลยมา เล่นชายทะเลดูแล้วก็ มาหาตัวนี้เลยครับผม คิดว่ามันไม่อยู่แล้วครับพอมาปุ๊บ ขันแต่เช้าแล้วครับผมเป็นตัวแรกเลยโอ้โห พอไอ้สองขันปุ๊บได้ยินเสียงนี่ โต้เลยครับผมแล้วก็บินข้ามฝั่งล่อไปล่อมาเลยเปิดคาลมให้เห็นเลยนะครับผมเปิดคาลมตั้งแต่สู้กับไอ้สองเลย บอกเลยคารมโคตรจัดโคตรดีครับผมเป็นนกเสียงกลางนะครับผม คารมนี่แบบ โอ้ยถือว่าเด็ดครับผมตัวหมายครับผมตั้งแต่ต่อมานี่ผมว่า คารมนี่ ไม่แพ้ใครเลยครับนกตัวนี้ครับผม เดี๋ยวรอมาดูตอน นกป่าขึ้นดีๆนะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ชม ตอนที่เขาเปิดคารมในบ้านให้ดูครับผมรับรอง เด็ดแน่นอนครับนกตัวนี้ครับ ตัวไม้ของดีครับผมคารมโคตรจัดครับผมแต้มที่101ครับผม นี่ ช่วงปีใหม่ครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ผมก็จะสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ